เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
เอาละครับก็สวัสดี FC ทุกๆคนด้วยละกันในผมวันนี้ก็อยู่ในการของ ตามล่าหาลุมนะครับทุกคนก็มาด้วยงบ 1,300 ทองในผมเดี๋ยววันนี้มาล่าลุมกันว่าจะเป็นยังไงนี่ครับผมจะมีทรงมีสูตรไหมเดี๋ยวมาดูกันนะครับมาเดี๋ยวมาเริ่มกันเลยละกันครับทุกคนแพ็คนี้ก็มากับรูเบนิเก้นะครับผมฮาเนสแล้วก็ ดิมิเคริสเนาะนะครับผมอ่ะส่วนนักเตะที่ชุดเราอยากได้ที่สุดก็จะเป็นในส่วนของรูมเบนิเก้วันนี้มากับชุดบาเยิร์นเลยเนี่ยผมเพื่อที่จะเรียกในส่วนของรูม จะได้ไหมอ่ะ <laughs> 1,300 ทองอ่ะจะไปหวังอะไรใช่ไหมคนที่เขามี หมื่นกว่าทองอ่ะนี่ครับผมถึงควรที่จะหวังได้หรือเปล่ามาไม่รู้เหมือนกันครับแต่ว่าเราก็อยากลองอยู่นะครับผมอยากลองจุ่มๆดูนี่ผมว่าจะมีโอกาสได้ไหมนี่ครับผมมาครั้งแรกครับผม ลองหลอกไปก่อนครับ3 วิครับ ไป ดอกแรกโอ้ดอกแรกยังไม่มาครับ ดอกแรกนี่คือแบบ ยังดำอยู่ครับ <laughs> ไปครับมิเคโรโมดิกครับผมดอกแรกจัดมาครับ โอ้โห เป็นนักเตะจากเชลซีเนี่ยผมคนแรกครับผ่านไป ก็4 ดาวนะตัวแรกเนี่ยผม4 ดาวก็ถือว่า ใช้ได้อยู่ครับ4 ดาวเนี่ยไม่ได้แบบแย่อะไรเนี่ยผมแต่ว่า ก็ไม่ได้เอาไปใช้เป็นตัวจริงอะเนาะนะครับ4 ดาวมันก็กลางๆอะนะทุกคน มาดอกที่2ครับดอกที่2เรามากันที่ สูตรนี้ดูครับ มันออกตัวข้างล่างเลยนะมิเคโรโมดิกข้างล่างนี่ครับผม งั้นเราจิ้มไปที่ตัวนี้เลยนี่ครับผมจิ้มดักครับจิ้มดักแล้วก็เลื่อนค่าพลังครับแล้วก็จิ้มเฮอร์เนสอีกครั้งหนึ่งครับ มา มันต้องลองนะทุกคนแต่มันก็ไม่มีสูตรตายตัวหรอกนะผมมาครั้งนี้ลุยกันครับไปหลอกครับหลอก1หลอก2ครับแล้วก็ดอก3ครับจัดไปดอกที่นี้ดอกที่4แต่ว่านับวินะทุกคนจัดไปดอกนี้มาไง เอ้ยขาวอ่ะโอ้ ขาวครับ แต่ไม่ได้ขาวแบบขาวขาวแล้วก็เขียวใช่ไหมนะครับถ้ามันมานะ โอ้ดอกนี้ออกฟอสเตอร์ฟอสเทส ครับไม่ใช่ฟอสเทสฟอสเตอร์ฟอสเซอร์นี่ครับผมไบยานฟอสเซอร์ใช่ไหม เซาท์แฮมป์ตัน3 ดาว <laughs> ครั้งนี้3 ดาวครับทุกคน มาลบไปก่อนครับลบไปก่อน ก็ใกล้เคียงขึ้นมาเรื่อยๆไหม เอาต่อครับเอาต่อ เพื่อนๆเปิดได้ใครกันบ้างแล้วคอมเมนต์หน่อยครับแพ็คนี้มีใครล่าหรือเปล่านี่ผมอ่ะที่เนี่ย ล่านะครับแม้ว่าจะทุนน้อยก็ตามครับแต่ว่าอยากล่าครับสำหรับใครที่อยากเติมทองเนี่ยผมเติมทองได้กับ Lucky Coin นะครับผมเปิดออกค่อนข้างบ่อยอยู่นะครับผมเติมกับ เพจนี้นะครับที่เนี่ยแพ็คก่อนก็ The Boy เปิดก็ออก900นี่ครับซาลิบาเนี่ยเกือบไปแต่ว่าไม่ได้ก็เลยเก็บทองมาเปิดลุมดีกว่านะครับเผื่อจะโดนจะได้นะครับผมอ่ะเหลืออยู่ 1,100 ทองครับตอนนี้ไปลุยกันต่อครับทุกคน มา กดวิไปครับ ดำสนิทครับยังดำสนิทอยู่ครับทุกคน โอ้โหแล้วใครครับ สเปนครับกุนเด้ครับ นักเตะบาร์เซโลนาทีมรักทีมโปรดของเราเลยนะครับ โอ้โหวันนี้จะได้จุ๊บบาเยิร์นไหมอ่ะ โอ้กุนเด้ครับ อ่ะ5 ดาวก็ถือว่าโอเคแต่ว่าไม่เก็บไว้ดีกว่าครับขอลบแล้วกันครับมันเป็นนักเตะการ์ดธรรมดาเนาะ ไปครับลุยกันต่อครับ เฮอร์เนสครับจิ้มเฮอร์เนสไป แล้วก็ จิ้มรุมไปครับจังหวะนี้ ยังไง จะออกสักตัวไหมเนี่ย อ่ะเดี๋ยวด้านล่างก่อนครับ แล้วก็ดักเหมือนเดิมครับตัวเดิมเลย แล้วก็ ตัวนี้ครับ ตามสูตรครับตามสูตร มา ล็อกอะไรนะล็อกเป้าเนี่ยผมให้ออกตัวแรก <laughs> มันจะได้ไหมล่ะ ไปครับ ล็อกหนึ่งครับล็อกสองครับแล้วก็ล็อกสามครับล็อกสี่ไม่หลอกแล้วนี่ครับผมจัดเลยดอกนี้ มาขาวอีกแล้วแต่โอ้โห พี่โค ขาวนี่ครับผมแต่ว่า <laughs> ไม่ใช่ขาวที่เราต้องการครับ โอ้ขาวจั๊วเลยดอกนี้ แล้วเป็นรูคิดครับ ซาลาลูคิดใช่ไหมเนี่ย
This song goes out to my mom.
ลบไปครับ
She always loved Nirvana.
จาก ฟูแลมใช่ไหมนี่ครับผม ถ้าจำสโมสรไม่ผิดนะครับ ไปลุยกันต่อครับผม แล้วก็เป็น900ทองสุดท้ายครับ แบบนี้เลยครับสูตรนี้จิ้มไปที่ลุมแล้วก็ดูค่าพลังนี่ครับผมแล้วก็หลอกไป9ครั้งนะทุกคนไป2ครับ3ครับไป4ครับ5ครับ แล้วก็6ครับ7ครับ8ครับสูตรนี้ แล้วก็9ไปครับทุกคน900ทองสุดท้ายครับสุ่มแบบ โอ้โหร้อยวันพันปีครับโอ้โหกว่าจะได้เห็นภาพนี้กับเขาสักทีครับทุกคน โอ้โหหลังคาดำสิครับแบบนี้รออะไรครับ โอ้โหบาเยิร์นครับมาแล้วครับ สวยๆครับ แล้วก็เป็นรูเบนิเก้ครับโอ้เบอร์11นี่ใจวิวเหมือนกันเนาะ โอ้เบอร์11นึกว่าเป็น โอ้โหนึกว่าได้ตัวเฮอร์เนสแล้วก็เดมิเคริสนะครับผมแต่เป็นรูเบนิเก้ครับคนแรกครับ แล้วก็คนที่สองมาไงใครเฮอร์เนสครับมันต้องเฮอร์เนสอยู่แล้วเนาะนะครับผมเพราะว่ามันต่อกันใช่ไหม โอ้โหจบแล้วครับวันนี้ lucky โคที่สุดเลยวันนี้ครับ โอ้โห2ตัวเน้นๆครับแล้วก็ไปกับการหลอก9ครั้งนี่ผมได้ไม่ได้อันนี้แล้วแต่สูตรนะทุกคนก็ไม่มีสูตรหรอกนะครับบางทีเขาจะให้มันก็ได้เลยแหละนะครับผมโอ้ย เชื่อไม่เคยได้เลยนะผมหลังคาดำแบบนี้เนี่ย เปิดแบบเมาๆอ่ะแพ็ค อะไรวะไอ ชาไมเคิลนี่ผมก็แบบ ไม่ได้แบบนี้นะครับเมาเกือบเหลือ30ตัวแพ็คนั้นนะครับผมมีคานาวาโร่แล้วก็มี ใครอีกคนหนึ่งว่า ฟิลิปลามอ่ะฟิลิปลามเนี่ยผมแพ็คนั้นแต่ว่าแพ็คนี้ครับแค่900ทองครับทุกคนมีงบอยู่แค่ 1,300 ทอง ออกเฉยเลยครับ900 ทองสุดท้ายครับแบบ ถือว่าเสี่ยงดวงไปเลยนะทุกคน แล้วก็ได้จริงว่ะ โอ้จะดีใจหรืออะไรยังไงเนี่ยตอนนี้คือแบบ ความรู้สึกนี่ <laughs> บทจะได้ก็ได้ง่ายๆอ่ะเนาะนะครับ แต่ก็ดีใจนะครับที่ได้มานะครับจะได้เอามาเสริมคมแบบ มาสลับกันลงกับเอโต้นะครับผมเอโต้ก็แบบใช้งานยาวนานมากแล้วนะครับผม เอาลุมแบบ มาเบียดเบียด ลงตัวจริงบ้างอะไรแบบนี้นี่ผมจะได้แบบสลับกันลงเนาะนะครับบางทีแบบเกมไหนเอโต้ตื้อๆตันๆก็เอาลุมลงมาครับแล้วก็โอ้แถมครับแถมเฮอร์เนสมาให้เล่นก็จับไปยืนปีกก็ได้ครับตัวนี้เป็น hole player ครับแล้วก็มากับสไตล์ ที่เรียกได้ว่าสามารถที่จะ เป็น skill momentum dribbling เนาะนะครับส่วนโรเมนิเก้ก็ phenomenal finishing นะครับผมจบสกอร์ ได้แบบคมๆไปแล้วนะครับผมในหน้ากรอบหรือว่านอกกรอบก็น่าจะได้อยู่นะครับ เดี๋ยวลองอัพดูก่อนครับว่ายังไงครับสำหรับโรเมนิเก้ร่างนี้ครับ ไปครับเฮอร์เนสด้วย ในส่วนของ บูทนะทุกคนก็รูเมนิเก้เนี่ยที่น่าเลือกใส่ในส่วนของ อยากได้ free kick taking นะครับแต่ว่าอันนี้มันสุ่มไปได้เป็น striker ก็ลองไปก่อนก็ได้ครับ striker ก็น่าจะดีอยู่พอสมควรนะครับ ส่วนฮาเนสก็เป็น ball carry นะทุกคน เดี๋ยวเลือกลุมมาเปลี่ยนครับเปลี่ยนคนนี้ไปเลยครับ แล้วก็ไอ้นากาตะนี่ไม่ได้เรื่องเลยนะทุกคน <laughs> นักเตะแจกเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยนะครับโอ้โหแล้วใส่ลงมาเป็น105เลยครับ เดี๋ยวที่น่ายังไม่ได้อัพแบบสูตรตามตัวเองต้องการนะทุกคนเดี๋ยวจะมาปรับสูตรอีกทีหนึ่งนะอันนี้ก็อัพ auto ไปนะครับผม ก็ตันอยู่ที่105นี่ครับผมแบบนี้การนับแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนี่ครับผมสำหรับรูเมนิเก้นะทุกคน แจ่มๆเลย นี่นะครับ ก็ถือว่าโอเคเลยครับ สวยงามครับสำหรับรูมเบนิเก้ อ่ะก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับแพ็คนี้ก็ถือว่าคุ้มๆจบๆกันไปครับ โอ้โหใครที่ตามล่าก็ลองไปเปิดดูแล้วกันนะครับเผื่อได้เผื่อโดนนะครับสำหรับแพ็คนี้ เป็นแพ็คที่ค่อนข้างที่จะ น่าจะเหมาเงินหลายคนเลยแหละนะครับผมสำหรับแพ็คนี้นะครับก็ถือว่าเป็นแพ็คเดียวนะครับผมที่ชื่อแนวตามหาและก็ตามล่านะครับผม อ่ะก็ถือว่าจบๆกันไปครับแพ็คนี้คุ้มๆจัดๆเลยเดี๋ยวตอนเย็นมาดูในส่วนของการรีวิวและแกนะครับว่าจะโหดสักแค่ไหนชื่อจะเอาลงแรงเลยนะครับผม ว่าจะตึงสักแค่ไหนกันนะครับสำหรับเข้าไฮรูเมนิเก้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องไปเจอกันใหม่ในคลิปตอนเย็นนะครับตอนนี้ไปแล้วครับทุกคนขอตัวไปกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับสำหรับตอนนี้ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้กันครับไปแล้วครับบ๊ายบายครับขอให้ทุกคนโชคดีครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม